คะ เอาไงดีอะ โอเค หืมจะไปอยู่กับพี่โยพี่ยูไหม ฮะอ๋อเหรอน่ารักจังเลยไอ้ยโจ อาโจ ไปอยู่ด้วยกันไหมล่ะ ฮะ ฮะ โอ้อ่อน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 ที่สุดเลยอ่อนที่สุดในโลกเลย จ้า มันไม่ให้กูไปไหนแล้วอ่ะ เอาไงดีอ่ะ เอาไงอ่ะ
เขามีมันมีเจ้าของมึงเป็นบ้าปะเนี่ย
คือจะเน้นการใช้พื้นที่ภายในบ้าน จะไม่ได้มีพื้นที่รายรอบบ้านเหลือมากพอให้เราสามารถที่จะทำสวนปลูกต้นไม้ใหญ่อะไรได้ พื้นที่นอกบ้าน
ปะไอจิอินจะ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